รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะท่านผู้ชมที่พบกันเป็นประจำในทุกๆ ครั้งนะคะ นอกเหนือจากท่านผู้ชมนั้นจะได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับเราค่ะ ตามวัดต่างๆแล้ว เรายังมีข้อคิดและก็ธรรมะดีๆนั้นมาฝากอยู่เสมอ รวมไปจนถึงพรอันประเสริฐจากพระเดชพระคุณเจ้าหลายรูปทีเดียว วันนี้รายการของเราพาไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
ท่านผู้ชมคะหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่วัดโกมุทพุทธรังษีถนนพุทธมณฑลสายสามเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครที่หลวงพ่อพระครูโกมุทสิทธิการด็อกเตอร์เจ้าคณะแขวงทวีวัฒนาเจ้าอาวาสวัดโกมุทพุทธรังษีพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนตลอดจนสาธุชนผู้ใจบุญทั้งไกลและใกล้ได้ร่วมกันหลั่งไหลสายทานศรัทธาเสียสละทำบุญบริจาคทรัพย์เททองหล่อองค์หลวงพ่อทั้งเก้าวาระจนเสร็จสิ้นและขณะนี้ทางวัดได้ทำการปิดทองทั่วทั้งองค์ดูแล้วงดงามตระการตาตั้งสูงเด่นเป็นสง่าอยู่บริเวณด้านหน้าวัดโกมุทพุทธรังสีทุกวันนี้มีพุทธศาสนิกชนจำนวนไม่น้อยได้เดินทางมากราบสักการะขอพรสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตหน้าที่การงานเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมอันดีงามนับว่าได้สร้างประโยชน์และการทำรงอยู่ของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากอานิสงส์ในการสร้างองค์พระใหญ่นี้ย่อมเกิดกับผู้ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพและร่วมสร้างที่ผ่านมาในทุกครั้งทุกเวลาที่มีคนมากราบไหว้บูชาขณะนี้หลวงพ่อพระครูโกมุตสิทธิการด็อกเตอร์เจ้าคณะแขวงทวีวัฒนาเจ้าอาวาสวัดโกมุทพุทธรังสีมีความตั้งใจที่จะดำเนินการก่อสร้างอาคารกรรมฐานประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภองค์ใหญ่ขนาดความกว้าง สิบหก เมตรยาว สิบหก เมตรสูง ห้า เมตรซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการก่อสร้างฐานรากหลวงพ่อพระครูโกมุตสิทธิการด็อกเตอร์พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดขอฝากประชาสัมพันธ์ข่าวสารเพื่อเป็นสะพานบุญเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้ร่วมกันทำบุญเพื่อดำเนินการให้แล้วเสร็จจากนั้นจะได้อัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลองค์ใหญ่ขึ้นประดิษฐานเพื่อถวายเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะขอพรในโอกาสต่อไป สำหรับข่าวสารงานบุญที่สำคัญของวัดโกมุทพุทธรังษีเป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานที่หลวงพ่อพระครูโกมุตสิทธิการด็อกเตอร์พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดได้จัดให้มีขึ้นคืองานประจำปีครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีวัดโกมุทพุทธรังษีเพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้มาสักการะปิดทองขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภองค์ใหญ่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน ภายในงานมีกิจกรรมบุญอย่างมากมาย อาทิ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีอัญเชิญพระเกศโมลีประดิษฐานบนพระเศียร หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล พิธียกฉัตรประดิษฐานเหนือพระเศียรหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล พิธีแจกทุนการศึกษาแด่ลูกหลานนักเรียนพิธีทอดพระป่าลอยฟ้าสร้างอาคารกรรมฐานประดิษฐานหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลและในโอกาสนี้ทางวัดได้เปิดโอกาสให้ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างฉัตรร่มใหญ่เพื่อประดิษฐานเหนือพระเศียรหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำพิธียกในวันสุดท้ายของงานอีกด้วย รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ท่านสาธุชนทั้งหลายแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในคราวครั้งนี้ที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเป็นมงคล ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราก็อยากเห็นพระอยากเห็นวัด ต่อแต่นี้ไปอีกไม่นานพ่อแม่สาธุชนทั้งหลายจะได้เห็นหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดหน้าตักห้าเมตรสูงเก้าเมตรประดิษฐานบนฐานที่ยิ่งใหญ่สูงห้าเมตรมีฉัตร รับรองพระเศียร สี่เมตร ห้าสิบเก้าเซนก็ถือว่าเป็นมงคลของวัดเป็นมงคลของชาวพุทธในฐานะที่เป็นผู้ร่วมดำเนินการตรงนี้ อยากจะฝากให้ท่านทั้งหลายได้คิดว่าพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยถาวรวัตถุคือวัตถุในพระศาสนาศาสนบุคคลบุคคลผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาศาสนสถานคือสถานที่ต่างๆที่เราไปกราบสักการะบูชาและศาสนธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค จะหยุดยั้งไม่ได้ต้องเคลื่อนไปประดุจดั่งวงล้อเพราะฉะนั้นจึงขอขอบใจอนุโมทนาทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการเททองหล่อหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภตั้งเก้าวาระที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ท่านทั้งหลาย จุดใจใจความเราเข้าวัด การทำถาวรวัตถุหรือสิ่งอื่นๆโดยเฉพาะ การสร้างพระ พระ เป็นสารูปที่แทน องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้เสด็จดับขันปรินิพพานล่วงไปแล้วตั้งแต่ก่อนพุทธศกหนึ่งปี อันนี้สงการสร้างพระ ให้ใจเราเบิกบานมีความสุข คิดถึงบุญที่เราได้ทำก็มีความสุขตลอดกาลทุกเมื่อ เราจะอยู่ที่ไหนอยู่ทิศใด ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ยกย่องพระพุทธศาสนา นับถือพระพุทธเจ้า เทิดทูนในคำสอนของพระพุทธเจ้าอันเป็นส่วนพระธรรม และเทิดทูนพระสงฆ์ผู้เป็นสานุศิษย์ที่สืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด ปีในปีนี้ ถือว่ามีความสุขที่สุดแล้ว ไม่สามารถจะอ้างเอ่ยอะไรที่มากกว่านี้ไปได้ นอกจากบารมีบุญกุศลที่เราคิดเมื่อไหร่ก็อิ่มเอิบปีติดีใจ บุญได้จากการสร้างพระ ก็มีความสุขกายสุขใจอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร มีความสุขใจตลอดเวลา ประการที่สองได้กุศล ได้ความฉลาด เราได้มารู้ได้มาเห็นงานต่างๆว่าพิธีหล่อพระเขาทำอย่างไร พิธีทำบุญถวายสังฆทานทำอย่างไร เข้าวัดเราจะควรประพฤติปฏิบัติอย่างไร อันนี้เกิดความฉลาดแก่ตัวเราเอง เพราะฉะนั้น บุญและความฉลาดอันเป็นบุญและกุศลนี่แหละจะเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองเราให้มีความสุข จะหลับก็สบายใจ จะไปก็มีความสุขขี จะอยู่ก็อยู่ดี มีความสุขตลอดกาลทุกเมื่อ อันหนึ่งในปีนี้วัดโกมุทพุทธรังษี ครบรอบ ทำบุญอายุของวัดชื่อว่าก่อตั้งวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบแปด จนจะถึงเดือนกุมภาพันธ์วันที่ ยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วัดโกมุทจะมีอายุในการก่อสร้างทั้งหมดครบ ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรคุณาธาร ได้เป็นผู้ก่อร่างสร้างวัดให้ หรือในยะหนึ่งเราท่านทั้งหลายรู้จักหลวงพ่อในนามหลวงพ่อเนน อาโกศลมหาวีโร ครั้งพระเดชพระคุณดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชพิพัฒน์โกศล ได้ก่อร่างสร้างวัดนี้ขึ้นมา ยี่สิบเจ็ด ปีจนถึงทุกวันนี้ถือว่าวัดมีความอุดมสมบูรณ์ อีกนัยยะหนึ่งวัดกำลังอาสร้างหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้อ่าซึ่งท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ขณะนี้ เป็นพระพุทธรูปนะ ปาง ประทานพร นะหน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง เก้า เมตรนะแล้วประดิษฐานณฐานชั่วคราวอยู่ตรงนี้ และปัจจุบันนี้วัดกำลังดำเนินการสร้างอาคารกรรมฐาน ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่นี้ มีทิศขวา ทิศขวาใกล้ๆตรงนี้เรากำลังดำเนินการก่อสร้างวัดกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ต้องใช้ทุนทรัพย์มากมายประมาณสิบกว่าล้าน เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายผ่านไปผ่านมาวัดโกมุตเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งเรามากราบพระมาขอพรหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไม่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ก็ใหญ่ในพุทธมณฑลสายสามใหญ่ในวัดโกมุทพุทธรังสีนี้ฝากให้ท่านทั้งหลายมากราบมาสักการะมาบูชามาขอพรหลวงพ่อแม้มีความปรารถนาสิ่งใดเรา ตั้งมั่นในกายในวาจาในใจอันบริสุทธิ์แล้วเราก็จะได้ประสบความสำเร็จตรงนี้และวัดโกมุทพุทธรังสีมีงานประจำปี ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ แปด มีนาคม วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นงานเปิดงานของวัด สิบเจ็ดนาฬิกามีพิธีเปิดงาน สิบแปดนาฬิการ่วมกันรับประทานอาหารคืนสู่เหย้าเข้าสู่วัดรวมลูกศิษย์วัดโกมุทพุทธรังสีมารับประทานอาหารโต๊ะจีนด้วยกันร้อยโต๊ะ และวันที่หนึ่งวันที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่แปดที่เจ็ดที่แปดเปิดโอกาสให้พี่น้องสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ที่อื่นและอยู่แถวย่านบ้านนี้มาปิดทองขอพรสักการะบูชาหลวงพ่อองค์ใหญ่นี้โดยเฉพาะวันที่แปด ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเสาร์ ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่ลูกนักเรียนที่เรียนเก่งฐานะอาจจะลำบากอยากจะบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ปกครองด้วยการมอบทุนการศึกษาให้แก่ลูกหลานหนึ่งร้อยชุดชุดละ หนึ่งพัน บาทและมอบ ทุนการศึกษาให้ลูก ปฐมวัยหรือเด็ก ก่อนเกณฑ์ ศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียนวัดโกมุทพุทธรังสี อีกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบทุนก็อยากจะฝากบุญบารมีให้ท่านทั้งหลายได้เก็บไปพิจารณาเรามาร่วมกันแล้วหลังจากที่เรามอบทุนการศึกษาแล้วเราจะได้ร่วมกันเชิญ พระเกศโมลีซึ่งเป็นส่วนยอดสูงสุดของหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพระพุทธรูปองค์นี้ ตอนนี้จะสมบูรณ์แล้วแต่เราเราได้อัญเชิญพระเกศขึ้นประดิษฐานบนพระเศียรหลวงพ่อถือว่าจบในวาระนี้แล้วหลังจากที่เราได้อัญเชิญพระเศียรแล้วเราจะได้ช่วยกันยกฉัตรใหญ่ กว้างหกเมตร สูงมีฉัตรจำนวนห้าชั้น สูงประมาณสี่เมตร ห้าสิบเก้า เซนเพื่อจะประดิษฐานบนพระเศียรหลวงพ่ออีกทีหนึ่งเพื่อกันร้อนกันฝนกันหนาวกันลมกันแดด กำลังกำลังดำเนินการสร้างตกแต่งอยู่ในด้านหลังหลวงพ่อองค์ใหญ่นี้เพราะนั้นจึงใช้เสียงนี้ประกาศหลังจากนั้นเนี่ยเวลาสี่ทุ่มเราจะร่วมกันทอดผ้าป่ามหากุศลสร้างอาคารกรรมฐานประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้แล้ว ยี่สิบสามนาฬิกามีการปิดงานประจำปีวัดโกมุทพุทธรังสีในวันที่แปดประกาศเชิญชวนท่านทั้งหลายมาพร้อมเพรียงกันในงานนี้จะมาวันใดวันหนึ่งก็ได้มาร่วมกันสร้างกิจกรรมอันนี้ฝากความดีฝากความงามที่เราได้ตั้งใจกายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์มาร่วมกันสร้างความดีเป็นบารมีสืบต่อไปขออนุโมทนาบารมีบุญกุศลท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังในทางช่องนี้ช่องห้านี้และ ได้รับฟังจากคนอื่นๆ เชิญมาเยือนวัดโกมุทต่อไปจะมีพระใหญ่ให้ท่านกราบสักการะบูชามาขอพรหลวงพ่อตลอดเวลาทุกวันขออำนาจบารมีบุญ ของพระพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภขอบารมีพระเถระครูบาอาจารย์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระธรรมวชิรคุณาธาร
ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครประธานสร้างวัดโกมุทพุทธรังสี ด้วยบารมีบุญที่ร่วมสร้างได้ประพฤติปฏิบัติร่วมกันมาขอบุญนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นภาวะปัจจัยปกป้องคุ้มครองอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านมีความสุข สุขเมื่อหลับ สุขเมื่อตื่นสุขเมื่อยืนสุขเมื่อเยื้องย่างกายให้สำเร็จจงทุกประการขอเจริญพร
ขอเชิญร่วมงานครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี สักการะปิดทองขอพร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภ องค์ใหญ่ ณ วัดโกมุทพุทธรังษี ถนนพุทธมณฑลสายสาม เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร เริ่มงานวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พิธีอัญเชิญพระเกศโมลีประดิษฐานบนพระเศียร หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล เวลา สิบเก้านาฬิการ่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีนพร้อมกัน หนึ่งร้อย โต๊ะ วันที่ หนึ่งถึงแปด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สักการะปิดทองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในงานตามความประสงค์ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิธียกฉัตรประดิษฐานบนพระเศียรหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล พิธีแจกทุนการศึกษาแด่ลูกหลานนักเรียน หนึ่งร้อย ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาพิธีปิดงาน ทอดผ้าป่าลอยฟ้า สร้างอาคารกรรมฐานประดิษฐานหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดโกมุทพุทธรังษี โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง เก้า แปด สอง แปด
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการส่องธรรมมาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางช่องทาง YouTube ที่เราขึ้นไว้ด้วย วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ